วันนี้
With gratitude.
เราก็จะมาเล่น Dazzle กันนะครับ
Dazzle them!
คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ผมเล่น Dazzle ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเท่าไหร่นะครับ
What the fuck, Courier?
Ah!
อืม เอ๊ะ
On my way!
Finger going down.
Who needs healing?
เดี๋ยวเจอยิงครับ อืม ไม่เจอตอด
Missing middle.
ค่อยๆตอดนะครับ
I go where I'm needed.
ค่อยๆตอดไป
Canonized.
อุ้ย
Confirmed. Arms from the dead. Mm-hmm.
Many thanks.
Indeed.
Denied.
อืม
A spiritual journey.
ค่อยๆตอด
Ask and you'll receive.
นายจะบวกกับฉันเหรอ
Not so fast.
เชด
First blood.
เชดเดียวก็ได้ครับ
On my way.
หนีแล้ว
Combat begin.
My shadow
อืม ผมจะอัพ skill หนึ่งสองก่อนนะครับ ขั้นต้น
I await new orders.
ไม่รู้ว่าเวลาเล่นอัพกันอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ฮิวตัวเอง ฟื้นฟูพลัง ฟื้นฟูมานา status ไม่ดีเท่าไหร่
From shadow to shadow.
อืม
We fight!
Invisibility.
Travel on!
เมื่อกี้แฟนทอมจะใส่นะครับ แต่เหมือนยังจะ
Come, comrades!
ใจเย็นนะครับวิ่งอย่างใจเย็น ผมก็จะซื้อรองเท้านะครับ อันนี้คือเล่น Dazzle step ผมนะครับ
Missing bottom.
Missing middle.
Into my shadow!
คือลายรองเท้าวิ่งนะครับ ผมไม่ค่อยเล่น support ทีมเท่าไหร่ตัวนี้
Of course!
ค่อยๆตอบ
I'm not ready.
โดย
Mm-hmm.
อืมอันโดย อืม จังหวะนี้น่าจะฆ่าดาวได้แล้วนะครับ
Who needs healing?
เราต้องไปฆ่าดาวกัน
<laughs>
เรามาดูดีกว่าว่าเราจะฆ่าดาวได้หรือเปล่า
<laughs>
จัดไป เฮ้ย
It's not time yet.
ยังไม่ถึงคาดนะครับ
Missing middle.
Confirmed.
อืม
I'm with you. Heal or harm.
มีคนบอกว่าให้ Dazzle buy buy พวกแบบสัตว์ส่งของนะครับ Carrier buy เองนะฮะ ไม่ใช่เงินตัวเองเลยดิ No Support don't buy barrier อืม
Strike down!
อืม ไม่รู้สิ เรา เล่นแบบ
Not yet.
Radiant structures are fortified.
นี้ดีกว่านะครับ เราอย่าไปใส่ใจคำ พูดทีมมาก
I'm not ready.
ถ้าเราเล่นดีนะครับ จะซับไม่ซับไม่สำคัญ
It's not time yet.
อืม หิวซะหน่อย
Shadow Wave! Indeed.
อืม ออบพอนุ่มนะครับ
Healing here.
นี่คือ Dazzle สายหิมะ จัดเป็นฮีโร่เลดนะครับ
Not yet.
Dazzle
Rite of passage.
เชดใครมาวะ อ๋อ
A spiritual journey.
Your middle tower is under attack.
ออบพอนุ่ม
Missing top.
โอ้ยแช่น้ำแข็ง
Wait for me.
บวกเลยดีกว่า
Not yet.
ยังไง ตายนะครับ
Stave them off.
ดาวตาย ตายต่อ
I cast a long shadow. For the shadows. Safe word. It's not time yet. By what right?
Your middle tower is under attack.
ตายตามนะครับ
As it should be.
คือผมเล่น Dazzle นี่ผมจะอัพ skill แรกก่อนนะครับ เพราะผมว่ามันเป็น skill ที่โหดพอสมควร
Your middle tower is under attack.
อืม มีทีมเริ่มที่จะประชด Dazzle นะครับ
More dazzling than ever.
แต่เราก็ยังยืนยันที่จะเล่นแบบเดิม
I go where I'm needed.
อืม
Shadows come.
Your middle tower is under attack.
Now that was a failed boat.
เชด บอยทำไร เอ้ย อืม ตายนะครับ ไม่ต้องสืบ
Attack.
อ้ว โดนยิง
Yes.
จะฆ่าคลิปตัวเองเหรอ นายยิงอีกดอกสิ
Shadows keep you.
อุ้ย
Dazzle!
อุ้ย
A spiritual journey.
ต้องรีบนะครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ ครับ
On my way.
ดูเชิงก่อน ฮีโร่ที่โหดตอนนี้รู้สึก จะเป็นทางด้านของ
Shadows keep you.
อะไรนะ ติงเกอร์ นะ เจอดาบฝักดัสเซอร์นะครับ
Wait for me.
เราอย่าไปสนใจนะครับ
Do away.
ถ้าเราคิดว่าเราเล่นดีแล้วเราอย่าไปใส่ใจ
Of course.
เราเล่นไปตามแนวทางของเรานะครับ เกมพวกนี้เราอย่าไปใส่ใจใครเท่านั้นนะครับ เขาจะพูดอะไร
Rite of passage.
คิวได้เป็นพอนะครับ
Not yet. Zap! From shadow to shadow.
อืม
I'm with you. I'm not ready.
ไปอยู่ด้านโน้นดีกว่านะครับ ไม่อยากอยู่ใกล้มอเทส โดนด่านะครับ อ่า
I go where I
ด้าน นี้ดีกว่า เชดคิวอะไรดีไหม
Not yet. I'm not ready.
เชด
So blessed.
รอดไป
It's not time yet.
ตายนะครับ ทรงนี้เจอดา เซอร์และคิว
Ask and you'll receive.
ว่าไง
Gravely tested.
เชด อ่า ตายตามนะครับ ใครจะเล่นสเต็ปนี้ก็ได้นะครับ มันจะฆ่าเร็วหน่อย แต่มันก็เสี่ยงเสี่ยงชีวิตนะครับ
The enemy's top tower has fallen.
กาก้าเรา โอเคนะครับ ทางด้านของมอร์เทน ไม่อยากจะช่วยเขาเลยนะฮะ อืม
Reordained.
Your bottom tower is under attack.
Travel on.
ซื้ออะไรดี รอซื้อถุงมือนะครับ ไว้ทำ armlet armlet กับ dazzle เป็นเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้
Who needs healing?
dazzle เป็นฮีโร่ที่ตายได้อย่างยากเย็นทีเดียว
Indeed.
สองหนึ่งนี่ผมน่าจะไหวนะครับ แต่เสียวตัวนี้ครับ ตัวนี้ไม่กลัวนะครับ
Confirmed.
อืม ดาว
I'm not ready.
Dire's structures are fortified.
นายสามารถฆ่าผู้อื่นได้ แต่สำหรับเราแล้วเราคิวนายอย่างง่ายดาย
Shadows come. I'm not ready.
Not
Dominating.
good.
Yes. Deluge! <laughs> Not yet.
จะไปคิวออกออกตัวตัวนะครับ
Healing here.
เราพิสูจน์กันไปเลย โอ้
Mm-hmm. Zap! Rite of passage.
โอ้โห skill งานนี่จะ โหดร้ายนะครับ
Your middle tower is under attack.
Bringing the pain. To the wave.
เพิ่มเลือดอีกครั้งหน่อย นั่น
Of course.
จอแจ๊กับ dazzle ยังเลยนะครับ ใครเล่นตัวนี้นี่
Confirmed.
ต้อง ต้องจอแจ๊กับ dazzle ตลอดนะครับ
Shadow Wave. For the order. Shadows come.
อืม
Healing here. A spiritual journey.
โกโก้
Who needs healing?
นี่มันให้อินเปิดนะครับ ได้
It's not time yet.
เราโหดอยู่แล้วนาย มาเลย
Travel on.
มันมันเห็นฉันแล้ว
On my way.
นาย open นาย strength
It's not time yet. Indeed.
สเต็งไม่ open โถ่เอ้ย
<laughs>
พี่เปิดก็ได้
Not yet.
Charitable of you.
ช้าลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ช้าลงเยอะมากนะครับ
Shadows keep you. Zap! A sacrament.
อัพ skill สามนะครับ skill หนึ่งต้อง เต็ม ก่อน
Ask and you'll receive.
มันเป็น skill ของนักฆ่านะครับ อุ้ย อุ้ย ตาย เฮ้ย
Really sticky. I'm not ready.
อะไรที่บัดซบมาก
Kill all!
Missing bottom. Missing bottom.
อืม